การขอขอบคุณและการเตือนในเรื่องของการเมืองและการทำงานของกองทัพของไทยกัมพูชา นายอภิสิทธิ์ผู้นำพรรคประชาธิปัตย์ได้เผยแพร่ความเห็นว่าการดำเนินการของกองทัพไม่ควรถูกฝึกฝนเพียงด้วยการทำงานของตนเองแต่ต้องเป็นการที่มีความสมดุลและเชิงรุกกับการทูตและนโยบายต่างประเทศการเมืองควรสนับสนุนการทำงานของกองทัพไม่ใช่สิ่งที่ควรสร้างความสับสนความสำคัญของการเชิงรุกและการทำงานที่มีความสมดุลเป็นสิ่งที่จำเป็น นายอภิสิทธิ์ยังเผยแพร่ความเห็นว่าการฝากนายกอนุทินเกี่ยวกับ MOU สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ควรถูกดำเนินกับความระมัดระวังกัมพูชาใช้ทุกเวทีระหว่างประเทศอย่างเชิงรุกจึงไม่ควรถูกไทยตั้งรับจากนั้นควรดำเนินการเชิงรุกเพื่อให้กองทัพทำงานได้ง่ายขึ้นและป้องกันแรงกดดันทางการทูตการเห็นและการฝากนายกอนุทินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ควรถูกดำเนินกับความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น นายอภิสิทธิ์กล่าวว่าการขอขอบคุณและการเตือนในเรื่องนี้เป็นประเด็นละเอียดอ่อนการยกเลิก MOU ควรถูกดำเนินกับการเปิดเผยข้อมูลที่ครบถ้วนเพื่อให้กัมพูชาสามารถรู้พร้อมกับเราได้ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาการเห็นและการฝากนายกอนุทินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ควรถูกดำเนินกับความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ยังเผยแพร่ความเห็นว่าการยกเลิกจริงของ MOU ควรถูกดำเนินกับการชี้ให้ประชาชนเห็นทางเลือกและยุทธศาสตร์ใหม่การเห็นและการฝากนายกอนุทินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ควรถูกดำเนินกับความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นการเห็นและการฝากนายกอนุทินเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ควรถูกดำเนินกับความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น